ด่วนๆครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาวอาเซียนนะครับ วันที่ แปด นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม แนวทางเมื่อวานนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆมาแค่รอบเดียวเด่นรองนะครับพี่ๆส่วนในรอบอื่นๆนั้นหลุดนะครับลาวสามัคคีให้สองกับหกผลที่ออก เก้าเก้าสี่เจ็ดเก้า นะครับหลุดไปเนาะเน้นหกเก้านะครับเขาออกเจ็ดเก้าเนาะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับให้เก้ากับสามผลที่ออกสี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้าไม่มาท่านใดเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม หนึ่งนะครับ ลาวอาเซียนให้เจ็ดกับหนึ่งผลที่ออกศูนย์ สี่ แปดกับ หก ห้านะครับก็เน้นเจ็ด สี่เนาะเข้ามาสี่ แปดนะครับผมรอบนี้อันนี้ก็เน้นเจ็ด หกเข้ามาหก ห้านะครับก็หลุดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับมาแค่รอบเดียวนะครับลาวสามัคคี วี ไอ พี เด่นรอง ส่วนในค่ำคืนวันที่แปดนะครับพี่ๆชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยติดตามนะครับ สามัคคีนะครับผมให้ไปที่ให้ ให้ไปที่เลขเก้านะครับพี่ๆกับเลขสามเนาะเมื่อวานนี้ก็เก้าบนเก้าล่างนะครับแต่ว่าในวันนี้ก็ ตัวเด่นเรายังได้ที่เลขเก้านะครับ เก้า สองนะครับผม เก้า แปด เก้า เก้านะครับ สาม สอง สาม แปด สาม เก้านะครับสามตัว สาม เก้า เก้านะครับชอบเลขเบิ้ลนะครับวันนี้ ลาวสามัคคีเนาะ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก นะครับผมสายรูดให้ไปที่เลขหก หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สามตัวศูนย์ หก สี่นะครับ ส่วนลาวอาเซียนนะครับพี่ๆปากกาสีแดงเหมือนจะหมดนะครับพี่ๆลาวอาเซียนวันนี้ให้ไปที่เลขสามกับเลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสาม สาม สี่ สาม หก สาม แปด เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด สามตัวเจ็ด สาม หกนะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแนวทางในรอบไหนนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ